กินข้าวแม่
โอ้โหไม่
คานแล้วก่อน
นะครับ
ก่อไหมคาน
แค่นี้รัดกับบ่ต้องก็ได้หรือ
มีเทได้
ก่อข้าง
โอ้ค่ะ
ไม่ต้องไม่นั่นก็ได้ครับเพราะมันวางคานอยู่แล้วไม่ต้องไปก่อครับให้น้ำปูนมันดึงถึงกันหมดเลย
ก่อด้านข้างนี่ไง
อ๋อด้านข้างเนี่ยเหรอครับ
ก่อข้างต่างๆบ่ต้องใส่แบบไงมันน่ะ
ก่อครับก่อ
วันนี้เขาก็เลยเท่เลยนะ
คันเว้ายังนะบ่ได้เบิ่ง
ว่าผมนึกว่าลูก
เอามาอภัยผู้เบรกเขาน่ะ เหยียบหญ้าเขามุนเบิดแล้วนะ
โอ้ยมันนุ่มเนาะครับ
มาอยู่พี่มาอยู่พี่
มันนุ่มครับมันนุ่ม
มุนเบิดแล้ว โอ้
มันนุ่มพอดีก็เลยว่าเยอะเหยียบมันก็มันเจ็บ
เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วกัน
ก็เลยเจ็บแถม
โอ้โหแถมเต็มแถมเต็มเลย
อยู่นี่แล้วครับนี่
เก่า
เก่าอยู่พี่ พอดีมันสิรับกันเลย
เก่าถึงนาทีเลย
แกนคอยสิ
จะใกล้แล้ว เราเป็นลมต้องเติมแก๊ส พี่เดี๋ยวซ้อนให้อีกทีหนึง ครับผม
วางเข้าไป
นอนมาแล้วใช่ไหม
คำนวณมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ ไม่ใช่ชั่งน้ำหนักนะคำนวณ ไม่ได้ต้องผมถึงแล้ว ไม่ได้แค่ ลอง
งาม
8 9เราต้องกดตัวนี้ออก ตั้งให้พอดี เห็นปะ 1 2 3 5 6 7 8 9 โอเค
แปดลูกค้าเจ้า
8อยู่นี่นี่9อันนี้ก็ต้อง นับอันนี้อีก
คุณทำบันไดกี่ขั้น
เก้า
อุ้ยเขาไม่เฮ็ดกันหรอก
เอาอีกแล้ว
อีก
ไม่เจ็ดก็เลยขึ้นไปเลยแล้วให้มันเลยเก้าถ้าไม่เจ็ด
ก็มันสุดเก้าพอดี
เพราะว่าเขาถือว่าถ้าเก้ามันก็จะเก้าตลอดมันจะเหนื่อยเก้า
บันไดใช่ไหม
ครับ
ต้องให้ขี้ จ้ะ
เก่าบ่ขี้บ่
เก้า
ขี้จ้ะต้องให้เก้าก็ดีเก้าได้
ก็เก้าขึ้นไง เก้าขึ้น
เจ้าสิเก้าไปใส่เก้านาไม่ยัง
ก้าวหน้าก้าวหน้า
ให้ขี้ไว้เด้อ
เบิ่งเด้อ
เอาแล้วเอาแล้ว
เขาว่าบ่ให้เฮ็ดเก้ากันเนาะ
ก็มันบ่แม่นบันไดเฮือนเว้ย
เฮ้ย
ก้อนต่อ
เนี่ยขึ้นสวรรค์ชั้นเก้า
คนตอกตะบูข้างบนมีบ่
มีบ่เช่นกันสอน
ห่วยมันเข้าชั้นเจ็ดพุ่นเนาะ ห่วย
แปดก็ได้เหรอ
แปดเป็นเลขคู่
แปดครึ่ง
โอ้
แปดครึ่ง
กันเอาเลยเดี๋ยวลุงมา
พอๆกันเลยสองผัวเมียเนี่ยเว้ย ผู้หนึ่งกับผู้หนึ่งเนาะโอ้ยประเทศไทยพอ กันได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนคือกันมาเนาะผัวเมียเนี่ยเนาะ
อยากแต่เขาเจ้าบ่ฮู้เด้เดี๋ยวว่าเป็นผัวเมียกัน
สอจะ
พ่อปันกัน
เอาให้ได้ได้แล้วนี่
เก้าเนี่ยเก้าขึ้น
จากข้างในเก้าเอาเก้าดีนะเอ้ย อันเจ้าที่นั่งเอ็มเต็มอยู่หมดเจ้าสิบเก้าเลยบ่ได้ดิ ไปใส่มาใส่กะทิได้เก้าเอาตัว ก็จะถือทุกอย่างเลยไหมเฮ้ย ถือมันหนักก็จะว่างลง
สาวมนโดนแล้ว
เอ้ยเจ้าจะสุดซื่อหลายเอาไป ว่าผมว่าก้าวเมื่อยอยู่สนองได้ก้าวตลอด
เจ้าเมื่อย
ปานมันเหาะเอาได้เลยนี่
แล้วเจ้าจะนั่งเบะอยู่จังนั้น จะบอกกล่าวไปบาน
นั่งอยู่ในพรมพิเศษนะบอกเหาะไปคือจังอาลาดีนนี่บอก เอ้ายังก็ได้
เดี๋ยวมีบันไดให้ย่างกับบ่ย่างไปย่างสอบเขาเจ้าอีก จ่าเอ็มนี่
มาทันแล้วเสร็จเด้อ
กินข้าวกันเด้อ
เจ้าเอา อย่างอื่นอีก เจ้าเนาะ
เดี๋ยวพี่ใช่เดี๋ยวผมพันกัน เดี๋ยวผมพัน
เบิดผัวเบิดผัวยังเมียอยู่
เออ
หมดผมยัง
เถียงแต่เช้าแก้วแก้วพออยู่ เฮ็ดเทื่อเดียวเดี่ยวเล่งเองอยู่
คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ